สุดยอดเลยพี่น้องเลย ดูนะครับ โอ้โห
ไปกินต่อเด้อครับพี่น้อง สามไอ้น้องเรากำลังจะไปกินต่อไปบักต่อนะครับ มาไปเสดมู ดอยสู้เสียนี่ ดูใจนอนลิลีเกละละมันดอชี ผมว่ามันยอดดีจ้าละเออ ไปสู้เสียรอเนี่ยปกติดี เดี๋ยวจะไปเสดมูดอนะ พี่หมอเกณฑ์เนี่ยจะเพิ่งยินนะ สิ ปกติดีเลย นักเก็บปกติจนตรงได้ได้ตีนะ ตีนอจะรงคันที่เสีย อยู่เนี่ยยอดดูเรื่อยๆสิอย่ารงคันที่เสียนะ ยกตัวนี่ ฮะ Ntxiv cub no yog. Tsob no ua. Maj noj dis พี่น้องเอ้ย Txiv ces luaj teb na, txiv luaj teb. Ib co los tias txiv luag taw. Tsob nplooj ntxhov ntawm no, zoo xav yog tsob ntawm no na ntsuj. No na, tsob tom qub qab tod na. Kuv ntsia mus khaws ib tsob tom qub qab tom koj lawm. Nyob pem toj pem koj tsom tuaj soj puas pom. ตอนนี้คือเรากำลังมาถึงแล้วจุดเป้าหมายแล้วครับ แต่ว่าไม่รู้จักว่ามันอยู่เกาะไหนนะฮะ เดี๋ยวดูว่ามันอยู่เกาะไหนจริงนะ Tsis pom puas yog nkawd? Kuv ntsia mas thwj tsob koj kiag na. เอา พาไปดูพี่น้อง อยู่ทางหลังเราละ Nyob tom qab no na. Tsob ntxhov kuv hais na. Peb mus saib na. Seb puas pom cas na. ตรงนั้นเลยพี่น้อง ใหญ่มากเลยพี่น้องเอ้ย Loj kawg nkaus lawm. Saud lawm. Kiag kuv tus hoo ntiv tes no ntag na. Siab siab ces pom me me ais xwb yom. Loj kawg lawm. พี่คนนี้เขากำลังคิดดูนะครับว่า เดี๋ยวกอไม้เนี่ยมันจะล้มถึงจุดหน้าดินหรือเปล่า เอาได้ไหมนะฮะ Tseem tab tom xav na. Ntoo tuab tuab li xyov puas yuav vau ti av los tsis ti no na yom. นี่ จุดนี้เลย Ntoo tsis loj na. ไม้ก็สูงมาก พี่น้องเอ้ย อันหมดละ บ่เห็นละ
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ดูนะครับ โอ้โห วู้ สมมันนะพี่น้องเนาะ เห็นไหม เห็นไหม โอ้ รายการพี่น้องเอ้ย พาไปดูเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือผมไม้ไผ่ก็ เหนื่อยแล้วนะครับ ที่บัก ก็ไม้นี่มันเหนื่อยมากแล้ว แต่ว่า จะพาไปดู แล้วก็เดี๋ยวก็ อ่ะ พาไปดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย เนาะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนกันแน่ ตรงไหน ข้างล่าง ไปดูก่อน เสือจะมันอยู่เสือได้ยัง ไปตียังยกตีเลี้ยว เจ้าไปเสือมาใช้ได้ โอ้chỉ bao giờ thì gì ya nhóc họ tư liệu ô nhóc nó đây อยู่นี่พี่น้องเอ้ย ดูครับพี่น้อง สุดยอดความมันพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ จังใดเนาะ โอ้ความใหญ่พี่น้อง อืม คือผมคนเดียวนะครับก็ เพื่อนๆเขาก็หนี ออกไกลครับ เพราะเขาไม่มีชุดนะครับ เขาไม่มีชุดเอาต่อครับ ฉะนั้น ผมก็เลย มาถ่ายคนเดียว คลิปไม่มันครับพี่น้อง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลย ตัวอ่อนครับพี่น้องดู โอ้เอายังไงเนาะ ไม่มีผ้าครับพี่น้อง โอเค เดี๋ยว เราจะเอากล้อง ไปไว้ก่อนนะครับ มันต้องมันมันจะเติมนะ โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย ผมมันเนาะก้อนก็เยอะพี่น้องเอ้ย มากจริงๆเลย โอ้โห แจ้งแล้วพี่น้อง ตายแล้วเนี่ยต้อง มันกดไล่ไปยันต้นทางเออ Tiag tiag.
โอ้ ดูเด้อครับพี่น้องเอ้ย ความมันเนาะวันนี้คือผมเข้าไปเอาเองเลยครับ นู่นนอ คุณหาจะดีชอเนาะเจ้าสมุมัวมาโอ้ เชียงจีเกียกะเตียชากะลิ แล้วเฉียนเตากู เตาตะจอลิว นี่เราเสนอจะเพิ่งยืดสุดดอยเป๊ะละเราชินจีดัวเนี่ยเราขีบเชีย นุเชียขีบเชียตอนเดนนะเจ้าเดี๋ยวนี้รงนะหยอ พบกันใหม่ครับพี่น้องเอ้ยเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ